ดูสิ
คืออะไร คืออะไรคะ
กี้ ดูเลยค่ะจนในสวนตูดค่ะ
ขี้ ขี้สวนตูดใช่อะไรตรวจสวนคะ ใช่อะไรสวนว้าเอาไปทิ้งขยะก่อน
ใช้ ใช้ยาสวนอันไหนทิ้งขยะ
อันนั้นขี้อะค่ะ
เอา
ทิ้งขี้ก่อน
เอาไม่มี
เดี๋ยวถุงพลาสติกเอามาใส่ที่
มันจะมีถุงพลาสติก
แล้วถุงพลาสติกมาใส่
แข็งให้ตอนนั้นอีก
แล้วใช้อะไรนี่
ใช้ยาสวนค่ะ
คือตัวไหนตัวนี้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ขอดูหน่อยยาสวนเป็นไงครับ
ล้างมือก่อน
ยาสวน
ล้างมือเสร็จเราก็ต้องฉีดแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ชุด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 
คือก่อนดี
อันนี้สำหรับเด็กที่
ก่อนจะสวน
ขี้ยากใช่ไหมแม่
ก่อนจะสวนเราต้องล้างมือดีๆนะคะแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์
อืม อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นยา
อันนี้ยายาระบายที่
ระบายขี้
อันนี้นะคะ คือน้องไม่ถ่ายมาสามวันสามวันทีนี้เวลาน้องเบ่งใช่ไหมคะจะแบบ
ใช่ไหม อืม
คือแบบ เบ่งยากมาก
หน้าได้ครับหน้าได้
ขี้ขี้แบบยากแล้วก็ร้องไห้แล้วก็ยืนอย่างเงี้ยแล้วไม่ยอมนั่งแล้วก็ยืนเบ่งอะ <laughs> แล้วก็เหงื่อแตกแบบเบ่งแบบทรมานมากๆค่ะ
ก็มาคือขี้แก่นใช่ไหมครับ
ขี้ขี้เกียจ ขี้เกียจ
มันคืออะไรครับอันนี้
อันนี้มันเป็นยา
แนะนำคุณแม่มือใหม่
อันนี้นะคะมันเป็นยาสวนทวาร
อืม
ยาสวนทวารใช่ไหมคะพอเราฉีกออกมานะมันก็จะเป็น ก้อนกลมๆไม่ฉีกนะคะอันนี้ไม่ฉีกเนาะ
เมื่อกี้ดูไปแล้วครับกินข้าวไม่ลงเลยครับ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นก้อนกลมๆประมาณนี้ค่ะทีนี้เวลาเราใช้งานใช่ไหมเราก็บิด
อื ม
บิดบิดตัวนี้ออก
เอาออกมาเลยค่ะ
มาไม่ค่ะเพราะว่าเรา
ไม่อันนั้นทิ้งแล้วเหรอ
ทิ้งแล้วค่ะถ้าเราจะสวนอีกไง
อืมไม่ไม่เอาดูเอาดู
เอามันแกะออกแล้วมันจะ
อ๋อมันจะต้องใช้ใช่ไหม
มันจะติดเชื้อโรคไงเพราะมันใส่ตูดลูกใช่ไหมคะ
อื ม
มันก็จะเป็นแท่งอย่างนี้นะ
มันเก่าทิ้งแล้วเหรอ
อันกลมๆอันเก่า
ทิ้งเลยทิ้งเอามาดูมาดู
อันเก่ามันก็
มันอยู่ในซองมันมองไม่เห็น
ใช้งานแล้วมันใช้งานแล้ว
เอามาดูเฉยๆ จริงๆตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ให้ก็ได้
เปิดเปิดออกนิดนึงแล้วก็เอาใส่คืนได้
เปิดออกแล้วก็เอาทิ้งค่ะ
โอเค
เอาละไม่เจ็บอะ
ไม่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 บิดออกให้อยากดูรูปทรงอ๋อนี่ไงรูปทรง
ไม่นี่มันจะเป็นลูกตุ้มอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็บิดตรงนี้ออกเนาะ
อืม อืม
บิดออกทีเนี้ยเอาวัสลีนทาก่อนนะคะวัสลีนทาเพราะว่า
อ๋อพัสดีมาจากไหน
วัสลีนหล่อลื่น
อ๋อ
วัสลีนแหมรู้จักวัสลีนไหม
เออรู้จักครับแล้วอยู่ในนี้คืออะไรน้ำอะไรน้ำยา
ค่ะ เริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้วค่ะมันก็เป็นน้ำยานั่นแหละเขาไม่ใช้น้ำเปล่าหรอกค่ะ ใช่ไหมแล้วเราก็ทาใช่ไหมทีนี้เราก็ค่อยๆวิธีการสวนก็คือให้ลูกนอนตะแคงใช่ไหมคะนอนตะแคงหรือว่านอนคว่ำเนาะมันจะได้แบบสอดง่ายๆใช่ไหมคะ ใช้วาสลีนเพื่ออะไรเพื่อว่ามันจะได้ไม่บาดตูดลูกใช่ไหมคะมันจะเวลาเราแหย่ไอ้ตรงนี้เข้าไปเนาะแต่ว่านิชาแหย่ไม่ลึกนะคะแหย่ประมาณนี้
อืม
คือ
แต่แต่ความหมายโทษนะโทษนะอันนี้คือเอาออกใช่ไหมปกติ
ไม่รู้แต่คุณแม่ไม่ได้ ก็บอกแล้วว่าบิดค่ะถ้าไม่บิดยามันไม่ออกค่ะถามเพื่อ
กลัวคุณแม่เอาไปทั้งด้วย
มาเหรอคะไอ้ตัวอุ้ยมันมีวิธีการใช้อยู
ย้ำ อ๋อย้ำย้ำย้
่ ก็
ำต่อค่ะ
อธิบายไปแล้วว่าต้องบิดออกบิดออก
โอเค
ก่อนบิดก็ทาวาสลีนก่อนแล้วก็บิดนะคะก่อนที่เราจะใช้เราต้องล้างมือเราให้สะอาดด้วยน้ำสบู่ฉีดแอลกอฮอล์ใช่ไหม
อืม
เพราะตูดอ่ะเดี๋ยวจะติดเชื้อโรค บิดเอาเริ่มต้นเอาใหม่เลย <laughs> ทำไมต้องให้พูดอ้อมหน้าอ้อมหลัง ทาวาสลีนก็บิดออกแล้วก็ให้ลูกนอนคว่ำหรือว่านอนตะแคงเพราะว่ามันจะได้เอาเข้าง่ายๆแต่ก่อนเอาเข้าเราอย่าแบบแทงจวกอย่างนี้นะคะเราค่อยๆค่อยๆเอาเข้าแต่คุณแม่เอาเข้าไม่ลึกเอาเข้าประมาณแค่นี้
อืมความ
ตามจริงถ้าลึกอ่ะกลัวน้องเจ็บเนาะ แต่ว่านิชาเอาเข้าประมาณแค่นี้นะคะเราค่อยๆปล่อย
อืม
ค่อยๆบีบบีบลูกตุ้มเพื่อให้ยามันไหลเข้าเข้ารูทวารใช่ไหมคะ
อื
เราไม่เราเราอย่าบีบแรงนะคะค่อยๆค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย
ม
แต่ว่าของนิชามันจะบอกวิธีการใช้ก็คือถ้าเด็กใช้ประมาณกี่ซีซีเนาะนิชาก็ใช้ใช้ไม่เยอะค่ะประมาณนี้เออ
อืมอืม อืม
ร้องไหมร้องไห้แน่นอนค่ะเนาะเพราะว่าเขาอาจจะเจ็บค่ะทีนี้
อืมอืมอืม อืมอืม
อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็เอามาทำความสะอาดเสร็จอีกสักพัก
รอ
น้องก็จะเบ่งอึแบบ
หนึ่งถึงห้านาทีนะไม่นานเลยเมื่อกี้นี้
เบ่งออก ไม่นานค่ะไม่นานเบ่งเบ่งแป๊บ
แป๊บเดียว ร้องงอแงแล้วก็ออก
แต่ว่าเบ่งเบ่งเนาะนางก็ร้องไห้ร้องไห้มาก
อื ม
แต่ว่ามันก็ออกเนาะถ้าใช้ยา
โอเค หมายถึงว่า
คือถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องใช้บ่อยนะคะเพราะเด็ก เด็กจะติดนิสัยที่แบบว่าต้องใช้ยาช่วย
อื ม
ดีที่สุดก็คือฝึกให้น้องนั่งชักโครกเองกินผักกินผลไม้นะคะจะมีไฟเบอร์ในการช่วยย่อยเนาะ
อืมอืม อืมอืม
ค่ะหรือว่านมเปรี้ยวโยเกิร์ตอะไรค่ะแต่แต่ลูกสาวเป็นเด็กที่กินกินยาก
อืม อืมอืมอืม
<laughs> กินยากค่ะกินผลไม้ยากที่นางกินชอบกินก็คือแก้วมังกร
อื ม อืมก็ ช็อกโกแลต ไอศครีมก็เลยเป็นเหตุผลในการ
ใช่ใช่
อ่าขี้แก่น เกิดอาการท้องผูก
ถ้าไม่จำเป็นถ้าไม่จำเป็นอย่าใช้บ่อยนะคะฝึกลูกนั่งชักโครกแล้วก็กินอาหารที่ช่วยย่อยเนาะ
อื ม
แต่อันนี้คือเพิ่งใช้ครั้งแรกโอเคมันก็ให้เขาไม่ทรมาน
อืมโอเค อืมอืมอืมก็สำหรับคุณแม่ที่เกิดปัญหาลูกอึยากเตรียมไว้ก็ดีเนาะชื่ออะไรครับ
เขาเรียกว่าท้องท้องผูก
มีชื่อไหม
เออมันน่าจะแล้วแต่ว่าเราจะไปเภสัชไหนนะแต่ของคุณแม่ใช้ไม่ไม่รีวิวว่าเป็นของอะไร
อ่าเภสัชไหนก็ อาจจะไม่ระบุยี่ห้อแต่ได้บอกว่ายา
จาก สวน
สวน
ให้ อึง่ายขึ้นค่ะ
โอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับ